มื้อนี้ต้นข้าวสิมาขอบคุณนะจ๊ะเนาะสำหรับร้อยล้านวิวจ้ะที่ผ่านการรับชมในการกินหอยคางจ้ะในเวลาอันบ่กี่ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะต้นข้าวถ้าคุณไม่พูดคุณจะไม่ได้ร้อยล้านวิวเลยนะคุณ <laughs> บ่ยอมเว้าว่าจังไดก็บ่ยอมเว้าแต่ว่าอยากออกกล้อง
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะไหนพูดสิไหนพูดสิไหนพูดสิ
ค่ะ
พูดขอบคุณไงขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วอะไรต่อคะ
ทำไมไม่ถึงหนูค่ะ
ไม่ก็บอกว่าขอบคุณค่ะเดี๋ยวฟังฟังฟังที่แม่พูดนะอ่ะขอบคุณหลายๆจ้าที่มารับชมต้นข้าวเด้อจ้าเด้ออ่าในการอันกินหอยคางเนาะจ้าเนาะ
หนูไม่ได้กิน
อันสำหรับร้อยล้านวิวจ้าในเวลาอันบ่กี่ชั่วโมงมันเป็นไปได้จังไดจ้ามันเป็นไปได้จังใดแต่มันก็เป็นไปแล้วจ้าจังไดก็ขอบคุณหลายๆจ้า
แล้วทำไมไม่กดไลค์หนูเสร็จแล้ว
ทำไมต้องกดไลค์หนูนี่ขนาดแม่ซ้อมหนูหนูไม่พูดกับแม่เลยอ่ะคิดดูสิหนูไม่พูดกับแม่เลยอ่ะแต่หนูอยากออกกล้องไงหนูไม่ช่วยแม่ทำงานเลยอ่ะหนูขำอย่างเดียวอ่ะจะได้ไหมร้อยล้านวิวเนี่ยแม่อุตส่าห์ซ้อม
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอีวันฉันไม่ให้เธอพูดหรอกฉันพูดอยู่คนเดียวก็ได้
แม่
ฉันเธอนะไม่ช่วยฉันในการทำมาหากินเลย